กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ หนูชื่อเด็กหญิงสุนิสาชากลาง โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น พร้อมที่จะอ่านทำนองเสนาะแล้วค่ะ อันชาติใด ไร้สารติสุขสงบ ต้องมัวรบ รานร้อน หาผ่อนไม่ นาชาตินั้นนรชน ไม่สนใจ ในกิจศิลปวิไล ละวาดงาม แต่ชาติใด รุ่งเรืองเมืองสงบ ว่างการรบอริพล อันล้นหลาม ย่อมจำนงศิลปะ สง่างาม เพื่ออารามเรื่องระยับ ประดับประดา อันชาติใด ไร้ช่าง ชำนาญศิลป์ เหมือนนารินไร้ชมบรรโลมสง่า ใครใครเห็น ไม่เป็นที่ จำเริญตา เขา จะพากันเย้ย ให้อับอาย ศิลปกรรมนำใจ ให้สร้างโศก ช่วยบรรเทา ทุกข์ในโลกให้เหือดหาย จำเริญตาพาใจ ให้สบาย อีกร่างกายก็ จะพลอยสุขสราน แม้ผู้ใด ไม่นิยม ชมสิ่งงาม เมื่อถึงยามเศร้า รา น่าสงสา น เพราะขาดเครื่องระงับ ดับรำคาญ โอสถใด จะสมาน ซึ่งดวงใจ เพราะการช่าง นี้สำคัญ อันวิเศษ ทุกประเทศนานา ทั้งน้อยใหญ่ จึงยกย่องศิลปกัน นั้นทั่วไป ศรีวิไล วิลาศดีเป็นสีเมือง ขอบคุณค่ะ กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ หนูชื่อเด็กหญิงสุนิสาชากลาง โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น พร้อมที่จะอ่านทำนองเสนาะแล้วค่ะ ใครแทนพ่อแม่ได้ ไปมี เลยท่าน คือคู่จันทร์สุรีสี สว่างลา สิ้นท่านทั่วปัทภี มืดมน มองมิ่งขวัญซ่อนหน้า นิ่งน้ำตาไหล พ่อแม่เสมอพระเจ้า บนสวรรค์ ลูกนิ่งน้อมมิ่งขวัญ กราบไหว้ น้ำตาต่างรสสุขัน อบรำ หอมรือ หอมค่าน้ำใจใส ท่านให้ หมดเสมอ ถึงตายเกิดไม่ซ้ำชะไหนสนอง คุณพ่อแม่ทั้งสอง สั่งฟ้า น้ำนมที่ลูกร้อง ดูดดื่ม หวานใหม่ในชาติหน้า กีฬา หรือสลาย รอยเท้าพ่อแม่ได้ เหยียบลง ได้แล เพียงแค่ฝุ่นธุลีผง ข้างไร กราบรอยท่านมิ่งมง คนคู่ใจนา กายสิทธิ์ใส่กล่าวไว้ เพื่อให้ ขวัญคลัง ขอบคุณค่ะ